โอ้ เริ่มยังวะ เริ่มแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้กับผม GK-Sloth วันนี้เราก็มาอยู่กับบ้านที่คุ้นเคยตั้งแต่สามปีที่แล้วนะ เหมือนเดิมฮะ บ้านน้องป่อมนะครับผม กับลูกชายของผมเอง น้องปอมปอมนะครับ นี่จาก ไม่เจอกันนานอาการป่วยเป็นไงบ้างลูก ไม่ดีเลยพ่อหิวตลอดเวลาเลยพ่อ เพิ่งฟื้นจากอาการป่วยนะฮะ มาผม อืมฟื้นจากอาการป่วยก็แดกเลย หิว อืมเอาเอา อืม ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันกินอะไรถึงป่วยนะฮะ แต่ว่ามันเกิดจากการกินของมันเนี่ย แดกไม่เลือก อืม เอา เป็นนายแบบตั้งแต่สามปีที่แล้วนะฮะเฮ้ยตอนนี้ก็ยังเป็นนายแบบอยู่นะจ๊ะ ไงล่ะปอม โอ้ หมาโคตรเท่เลยหมาใครวะ นี่ขนาดยังไม่อาบน้ำอะเนี่ย แต่ตัวยังหอมอยู่เลย อืมกินอีก ปั๊ม ดู มองคนดูหน่อยลูก สวัสดีคนดูหน่อยลูก ไม่คิดสวัสดีแล้ว คิดแต่จะแดกอย่างเดียวเลย อืม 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 บดให้ต้องบดนะฮะ อืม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  เนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่าหมาพันธุ์นี้นะฮะ หมาพันธุ์ปอมมิลเลียนหรือเปล่าอ่ะถ้าจำชื่อไม่ถูกไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะครับผม หมาพันธุ์นี้ก็คือ เอาตรงที่เคยเลี้ยงมา มันกินแบบเนี้ยทั้งแท่งเลยไม่ได้ นะครับผม ต้อง เหลือแค่นี้ฮะ แล้วก็บิดให้มันนะฮะ เพื่อจะได้ย่อย อืม ไม่งั้นนะหาหมอ อาหารไม่ย่อยฮะ อาหารชิ้นใหญ่เกินไปมันย่อยยาก เขาอาจจะคิดว่า พอมารู้ก็อาจจะคิดว่า เอ้านั่นมันก็เคี้ยวอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ มันเคี้ยวครับ แต่ว่ามันแตกต่างจากที่อาหารที่มัน บดมาแล้วนิดหน่อยนะฮะ มันจะเคี้ยวยากกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวชิ้นสุดท้าย เสียดายแฟนสวย ใคร ใครกิน เอ้ยมีแฟนเหรอ มีแฟนเหรอยังมีแฟนเหรอ มึงเหรออืมอ่า โอ้ย นี่ เดี๋ยวพามันไปกิน พาไปกินน้ำนะท่านผู้ชม ไงล่ะ โอเค อาการตอนนี้น้องก็ดีขึ้นแล้วนะครับผม จากที่สองสามวันก่อนป่วยนะฮะ ไม่แดกข้าวไม่แดกน้ำเลย ฟื้นแล้ว อาการป่วยฟื้นแล้วโอ๊บ เหลือนิดนึงนะ วิธีจับลงเหมือนเดิม ผมก็ชอบจับอย่างนี้ มันรู้ตัวนะอืม ไปกินน้ำ ไอ้ปอม น้ำมันอยู่นี่ อะไร แดกข้าวไม่แดกน้ำ นี่แหละมันป่วยเพราะงี้แหละ กินน้ำ เยี่ยม มาพูดดีๆไม่ได้ ต้องสั่ง มา โอเคครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม ก็แวะมาหาเล่นกับน้องปอมนิดหน่อยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ งั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอโทษที่หายไปนานนะจ๊ะ บ๊ายบาย